ครับสวัสดีครับ Boat test Thailand นะครับ
สวัสดีครับ ครับวันนี้เรามาอยู่ในเรือตัวนี้เป็น chaparral นะครับ ยี่สิบหก ฟุตนะครับลำนี้
ยี่สิบหกฟุตนะครับ
ใช่ป
แต่งตัวไม่เรียบีร้อยเลย
ปีศูนย์หกนะครับตัวนี้
เรือปีใหม่มากปีศูนย์หกนะครับ
ใช่ เป็นเรือหัวเปิดนะครับลำนี้ หัวเปิดลำแรกนะครับ ที่เราปกติเราไม่ค่อยชอบเรือหัวเปิดเท่าไหร่นะครับ
เราไม่เคยทำแต่เรือตัวนี้ใหญ่นะครับยี่สิบห้า
ใช่
ยี่สิบหกฟุตประมาณ
ยี่สิบหกฟุตครับ
ใหญ่มากครับ
ก็มันเป็นเรือหัวเปิดนะครับที่
เป็นเรือน่าจะเป็นรุ่นที่น้องดาราตกน้ำอะครับแต่ว่ามันก็ใหญ่นะวิ่งเมื่อกี้ก็สมมติ
ที่สบายนะฮะ ก็ไม่ใช่รุ่นนั้นหรอกครับ แต่ว่าทรงมันใกล้กันนะครับ
ทรงแบบนั้น
เป็นลงเรือเรือทรงสปอร์ต
มัน อะ smooth มากครับ
ฮะ
คุณคฤสิทธิ์ช่วยพาดูเรือหน่อยเป็นยังไงบ้าง
โอเคได้ครับ
เรือสวยมากครับเรือปีใหม่ครับสวยมากครับ
อ่ามาข้างหลังก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตัวนี้มีห้องน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวตกนะครับ นี่อันนี้มีห้องน้ำนะครับกว้างขวางใหญ่โตหรูหราเลยนะครับโอเคครับยี่สิบหกฟุตหัวเปิดนะครับ
ห้องน้ำนี่เราทำเรียบร้อยนะครับห้องน้ำไม่เสียนะครับห้องน้ำใหม่
ใช่ครับ ตัวนี้ก็นั่งทานข้าวทานอะไรได้นะครับ ข้างหลังก็เป็นแผนที่นะครับ เดินไปท้ายเรือได้ เดินท้ายเรือได้ ตรงนี้ก็จะมีเบาะนะครับเบาะปูก็อาบแดดได้นะครับ ยืนฉี่ยืนตกปลาได้นะครับ ท้ายเรือ <laughs> โอเค
ที่เราต้องใส่ชูชีพเพราะวันนี้น้ำมันแรงนะครับน้ำมันค่อนข้างจะแรงนะ
ใช่ครับ ตัวนี้มันส่วนใหญ่เรือ
ใส่ชีพ
หัวเปิดพวกนี้เราจะเจอแต่พวกแบบสิบเจ็ดฟุตสิบแปดฟุตยี่สิบฟุตยี่สิบสามฟุตนี่ถือว่าใหญ่ใหญ่มากแล้วนะครับ
เออ ตัวนี้สิอ่าตัวนี้ size size ใหญ่มากยี่สิบห้ายี่หกมั้ง
ใช่แต่ตัวนี้ ยี่สิบหกฟุตนะครับ ตัวนี้
ยี่หกฟุตเอ่อเครื่องเป็นตัวสามห้าศูนย์
ใช่แล้ว
Max นะครับ
ใช่สามหุ่น เอ็ม พี ไอ นะครับหาง Power T นะครับ
อ่ะ เอาที
สองใบพัดนะครับ
วิ่งดีครับวิ่งดีมากเมื่อกี้ผมวิ่งโอ้ smooth มากครับเรือนี้เรือ
ใช่ครับเรือมันน้ำหนักมันได้เนี่ยนะครับออกทะเลก็ได้นะครับ
อ่า
ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะ
เรือดีครับถือว่าเรือดีเลยครับ
ได้ครับข้างหน้าก็นอนอาบแดดนอนเล่นได้นะครับ
โอเคเดี๋ยวลองกัน อ่ะ เราเล่นได้มีหลังคงหลังคาเรียบร้อย
แล้วก็เรือตัวนี้ถือว่ามันงานมันเรียบร้อยมากนะครับไม่เหมือนพวกหัวเปิดทั่วไปนะครับ
อืม ครับ
ทั้งที่เก็บที่ไฟเฟยพับอะไรมันจัดการแผนที่ได้ดี
อืมระบบระบบมันดีมากครับผม
ใช่ครับ ห้องห้องโดยต่างๆ นี่มีหมดนะครับถังน้ำจงน้ำจืดมีหมดทุกอย่างนะ
เออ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 
เดี๋ยวลองวิ่งกันดูก็ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวลองอ่ะ เมื่อกี้ดวงน้ำยังดูแล้วยังดูแล้วดูแล้วโอเคได้ ดีฮะลำนี้ดีครับ เลย โอเคนั่งแล้วครับ
ให้เสียงชุบนะครับ
โอเคเอาเลย
เออเรือใช้งานมาแค่ ร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมงเองนะครับ ลำนี้นะครับ chaparral เนี่ยฮะร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมงนะครับ
เรือใหม่มากครับเรือไม่ค่อยได้ใช้งานโอเค
โอเคครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
ลุย
ผมรับขึ้นเลยนะครับน้ำหนักเยอะนะครับ
ไม่โคลงนะเรือลำนี้เมื่อกี้ผมลอง test ดูแล้วไม่โคลง
ก็น้ำหนักได้นะครับ เมื่อกี้ที่ดูจาก บนเรืออีกลำนะครับ น้ำหนักก็ได้นะ
เรือดีฮะเรือค่อนข้างจะดีเลยอ่าอ่า
ด้านหน้าเลย ว่าสมมุติเลยนะครับจะได้นะนิ่มๆเลยนะครับ
เครื่องดีฮะเลยเครื่องดีมากครับเงียบกริบเลยใช้ได้ฮะ วันนี้ก็ยายอชชาร์เตอร์นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เราจะ
เป็นมารีนานะครับตอนนี้ลงเราก็เสร็จแล้วนะครับ
เป็นมารีนา ลงลงเรือเราทำเสร็จแล้วนะครับ
ตอนนี้ลงเรือก็เรียบร้อยนะครับอาจจะเห็นหลังคาลงเรือหน่อยนะครับ
เบาๆนะ โอเคฝากโอเคมีคุณเอฟมีอะไรฝากพวกมั่ง
ก็ไม่มีอะไรครับเล่นเรือก็เนี่ยครับแบ่งเรือเล็กๆนี้เราเห็นเราก็ต้องเบาให้เขานะครับ
อ่า อ่าต้องเห็นใจผู้ร่วมทางนะครับฝากนิดนึงครับเอ่อพวกน้องๆช่างนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าน้องคิดจะทำซ่อมเครื่อง วี แปด นะครับเอ่อถ้าไม่มีอะไรก็ก็อย่าลื้อนะ
ใช่ครับ
ถ้าลื้อแล้วมันไม่จบเป็นเศษเหล็กทุกลำเลยครับ
ถ้ารื้อปั๊บก็หมดเลยนะครับเครื่องไม่ต้องซ่อมครับทิ้ง
อืม ใช่ฮะพวกพี่ๆหลายคนน้องๆหลายคนที่มาปรึกษาเราอะ เครื่องทุกอย่างเละเป็นโจ๊กหมดเลยครับมันไม่จบอะฮะนะถ้าไม่มีอะไรอย่าลื้อนะครับถ้าลื้อถ้าจะถ้าจะซ่อมต้องหาอะไรให้ให้ครบก่อนแล้วค่อยซ่อม
ใช่ครับ หรือถ้ารื้อต้องเก็บให้เป็นที่นะครับอะไร
ไม่มีทางครับ
แต่ก็ยาก
เพราะลื้อแล้วหาอะไรไม่ได้อะครับมันจำเป็นนะจำเป็นนะต้องถ้าถ้าลื้อต้องเช็คอะไรก่อนพวกแหวนพวกลูกพวกข้อก้านอะไรพวกเนี้ยถ้าไม่มีเราอย่าลื้อเลยฮะ
ใช่ครับ ใช่
ขายเป็นตัวดีกว่า
ใช่
เพราะว่าบางอย่างมันใช้งานได้แต่พอลื้อแล้วพอพอสนิมมันขึ้นทุกอย่างมันจบแล้วฮะโอเคนะฮะ มีอะไรบ้างคุณเอฟ
ครับก็ฝากไว้นะครับ
อ่าฮะ
ก็ลำนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ
อ่า ยี่สิบหกฟุตปลอดภัยนะทะเลใช้ได้นะฮะมีเนี่ยมีอ่างล้างมงล้างมืออะไรเนี่ยฮะวิทยุวิทยุใช้ได้นะเปิดวิทยุหน่อยดิคุณเอฟ
ถ้าชอบเรือหัวเปิดนะฮะ
เดี๋ยวไปเปิดที่โอเคทุกอย่างใช้ได้หมดนะฮะ
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกนะครับเปิดเพลงนี้
เออใช่ได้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 โอเคโอเคเอาเรือเข้าเรือ
โอเคครับสวัสดีครับก็ตอนนี้ก็เปิดเปิดแล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับที่นี่นะฮะ
ครับเอ่อคลิปนี้ก็ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวยายอชชาร์เตอร์ก็เปิดแล้วนะครับเอ่อริเวอร์แคมป์ก็เปิดแล้วนะฮะ
ครับ
เราฝากฝากเรือก็เปิดแล้วนะ
ลงก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้
โรงเก็บเรือก็เสร็จแล้ว
โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ